สิบอันดับดาราไอดอลเกาหลีหญิงที่ถูกโหวตให้เป็นแรปเปอร์ที่ดีที่สุดในสายตาคนเกาหลีด้วยกันการถกเถียงว่าใครคือสุดยอดแรปเปอร์ในเรา,าหลาเกิร์กุ๊ปนั้น มักจะดูเดือดและก็เข้มข้นอยู่สม่ำเสมอรครับและพิสูจน์ให้เห็นว่ามีสาวๆที่มีคุณสมบัติและความสามารถมากมายอยู่ในทุกวงที่สามารถแสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นทุกคนยอดเยี่ยมที่สุดในตัวเองได้เรามาดูรายชื่อแรปเปอร์หญิงกันดีกว่าครับจากการสำรวจออนไลน์ของเกาหลีนะฮะ King Choice ซึ่งแฟนๆนั้นได้ร่วมโหวตกันว่าใครนั้นเป็นราชินีแห่งแรปเปอร์ที่แท้จริงเริ่มต้นที่อันดับ1ิ เอ็แห่งวง c o s m ิเกอร์ครับท่านผู้ชมปิดท้ายด้วยอันดับ10ด้วยลีดเดอร์แรปเปอร์และว o c คอร์ลิสของวง c o s m ิเกอร์เอ็ซนั้นได้รับคะแนนโหวตจากแฟนๆไปทั้งสิ้น24,863คะแนนอันดับ 9. ดามิแห่งวงด e มแ c ชเชอร์ครับต้องเรียกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถหลากหลายฮะดามิไม่ใช่แค่เมนแรปเปอร์เท่านั้นแต่เธอยังเป็นซับว o c คอและนักเต้นนำในวงดีมแคชเชอร์ด้วย ในโพลนี้เธอได้รับคะแนนโหวตไปทั้งสิ้น3 8 2 2คะแนนซึ่งทำให้เธออยู่ในอันดับที่9นั่นเองอันดับที่8จีมินอดีตสมาชิกวง A.O.A. ครับจีมินนั้นเป็นลีดเดอร์และเมนแรปเปอร์ของวง A.O.A. เธอคว้าอันดับ8ในลิสต์นี้ด้วยคะแนน3,6702คะแนนนอกจากนี้เธอก็ยังเคยประกวดอันเพตตี้แ p s สตาด้วยนะครับอันดับ7 ฮาวาซาแห่งวงมามามูเป็นสมาชิกอีกคนของวงมามามูที่ติดท็อป10ในลิสต์นี้และจะเป็นใครไม่ได้นอกจากฮาวาซาเช่นเดียวกับลิซ่าแบคพิงนะฮะเธอเป็นน้องเล็กของวงอายุน้อยที่สุดในวง จากคะแนนโหวตราว52,176คะแนนนะก็แสดงให้เห็นว่าแฟนๆนั้นชอบสไตลก์การแรปของเธอถึงพิกถึงขิงทีเดียวอันดับ6ตตำนานอย่างฮยอนอาครับฮยอนอานั้นถือเป็นหนึ่งในแรปเปอร์วงการเคป๊อหญิงคนแรกๆของวงการแม้ว่าเธอจะเคยถูกโปรโมทในฐานะวงเกิร์ลกรุ๊ปมาก่อนแต่ตอนนี้เธอก็ออกโซโล่ของเธอมาสักพักใหญ่ๆมากๆแล้วครับเธออยู่ในอันดับที่ ด้วยคะแนนโหวตถ,ถึง96,964คะแนนครับท่านผู้ชมอันดับ5โซโยอนแห่งวง g ีไอเดโซยอนเคยโชว์ทักษะการแร็ปของเธอในรายการโปรดิว101นะฮะจากนั้นเธอก็ได้รับการเดบิวต์ในฐานะสมาชิกวง g ีไอเดในฐานะลีดเดอร์ด้วยก็ต้องเรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถเธอได้คะแนนโหวตไปทั้งสิ้น164,000คะแนนครับท่านผู้ชมอันดับ4 มุนบยอนนะฮะแห่งวงมามามูเธอเป็นผู้หญิงที่มีเสียงทุ้มต่ำแหบแห้งทำให้เธอนั้นค่อนข้างมีความโดดเด่นในการแร็ปมากกว่าคนอื่นๆครับเสียงของเธอนั้นเรียกว่ามีเอกลักษณ์มากพอสมควรคือใครได้ยินก็พอรู้แหละว่าเป็นคนนี้เธอได้อันดับ4ในโพนี้ด้วยคะแนนโหวตถึง49228คะแนนครับอันดับ3 เย yeah, อื่นแห่งวง CLC ฮะเย yeah, อื่น CLC เนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องทักษะการแรปที่ลื่นหูและพลิกแพงเก่งมากเธอสามารถปรับสไตล์การแรปของเธอไปในธีมต่างๆของวง CLC ได้อย่างช่ำชองนะครับทำให้เธอได้คะแนนโหวตไปถึง46,398คะแนนและแล้วมาที่อันดับ1และ2ครับอันดับ2และ1พอเดาได้ไหมท่านผู้ชม ขอบอกว่าเป็นสมาชิกวง BLACKPINK ทั้งคู่ฮะท่านผู้ชมอันดับ2 j e เจนนี่แบล็คพิครับ BLACKPINK IN YOUR AREA ฮะเป็นคำขวัญที่เรียกได้ว่าลงตัวสุดๆสำหรับวงนี้แรปเปอร์ทั้ง2คนนะฮะได้คะแนนขึ้นโหวตแบบอันดับ2และ1สบายๆเจนนี่มาในอันดับ2และข้อสำคัญนะคะแนนโหวตเป็นล้านคะแนนครับทั้งคู่ทิ้นห่างแบบไม่เห็นฝุ่นสำหรับอันดับที่3ถึง10เลย โดยเจนี่เนี่ยมีคะแนนโหวตในหลักที่เรียกว่า3,969,917าแนคะแนนโอ้เยอะจริงๆฮะสามล้านเอย่างไรก็เหลือเชื่อจริงๆนะมีแค่2คนนี้เท่านั้นที่ได้คะแนนโหวตมากกว่าล้านสำหรับอันดับหนึ่งนะฮะ Lisa ลิซ่าลาลิสามโนบาลลิซ่าแบ็คพิงนั่นเองครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดในนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งพิสูจน์ด้วยคะแนนโหวตร,รวมถึง5 4 8ล0 0 0คะแนนครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเธอเป็นราชินีแรปเปอร์ไอดอลแห่งวงการเคป๊อปอย่างแท้จริงด้วยประการชานี้ไม่ต้องสงสัยเป็นอย่างอื่นแต่อย่างใดตรบมือครับท่านผู้ชม <laughs> Few moments later.